อือหือ เน้นๆคุณภาพไม่ต้อง
Okay, let's go.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอ่าเช่นเคยนะฮะมือสไนระดับพระกาฬนะครับผมที่สุดในสามโลกนะฮะผู้ที่แบบว่า โหดตลอดกาลนะเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเองเพื่อนกูเองแวบๆอยู่นั่นแหละวันนี้ก็อยู่กันในโหมด sniper วาง bomb นะครับเช่นเคยนะแต่ว่า จะมาหามุมเกรียนๆนะครับยิงตอนแรกผมก็แบบว่าอยากเล่นเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับผมมีมุมดักเกรียนๆด้านนี้อยู่เยอะเลยนะแต่ว่า คือฝั่งหนูมันเต็มครับแล้วมันมีพวกแบบไม่กดอ่ะแล้วรออยู่ในห้องครับก็เลยแบบ กดไม่ได้นะฝั่งน้ำเงินนะ จบเลยเฮ้ย ตัวท้ายตัวท้ายอุ้ยกูยิงไม่โดน เพื่อนขอ Oh my gosh the last shot <laughs> ไม่ละละฮะเพื่อนมันยิงแม่นกว่าครับผม ก็นะครับผมตอนแรกโดนนำไปสองวินนะ เข้ามาตีตื้นนะครับผมขึ้นเป็นหนึ่งต่อสอง เฮ้ยมองไม่เห็นเพื่อนยิงทำไมนะ เพื่อนแม่งไม่เฟี้ยวเลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผม คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านมากครับ อุ้ยโดนได้ไงวะแซด ทะลุเขาเรียกทะลุวินโดว์นะครับผม ว่าในเอมีแน่นอน โอ้คาดอะไรเดาอะไรไม่เคยผิด สองตัวด้วยสองตัวด้วย <laughs> ไอ้อันเนี้ยมันมันจะไม่ใช่มุมเกรียนๆเนาะผมว่าไอ้ใช่แม่งแบบเราวิ่งบวกวิ่งบวกอย่างเดียวแหละ
Okay, let's go.
อ๋อสายเกรียนนะฮะแบบว่าเมื่อกี้โอ้โหเข้าเกมมามีคนตะโกนพิมพ์เรียกร้องนะผมก็เลยจัดให้เลย easy เฮ้ย เฮ้ย เอาปะละอุ้ยไม่โดน ตังวะเออสวยเพื่อน ไม่ใช่ไม่ยิงหลังอยู่ตั้งนานไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่วางครับผมเราเก็บคิวแล้วเก็บประสบการณ์ครับ อุ้ย เชื่อมเชื่อมเฮ้ย เอฟแม่สองตัว แตกหนึ่งแตกสอง ถึงจะแบบว่าไม่ได้จับเมาส์มานานแค่ไหนนะความโหดของพี่ก็ไม่เคยลดลงเลยนะครับผม มีแต่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆครั้งนะผมที่เข้าเกมมานะฮะโอ้โห แต่เควันนี้หัวแล่นนะคำพูดผมนี่คือแบบรัวๆอือหือรู้แล้วรู้รู้ว่าต้องมีครับผม กูเล็งรอเลยอ่ะอุ้ยไหนวะ จะแม่โหดจังวะวันนี้กู เชื่อไหมคือคือแบบยิงยังไงก็โดนนะไอ้แซด เฮ้ยเกมหลุดป่าวะเนี่ยทำไมเงียบๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสายเมาส์ผมติดนะ โอ้ย โอ้โห คือแม่งแบบ ไอ้เชี่ยยิงยังไงก็โดนนะวันเนี้ย ผมไม่ได้โม้เนี่ย แบบโคตรสัตว์อะ ไม่ไม่พูดดีกว่าฮะดูดูดูตามที่เห็นนะผม
Okay, let's go.
รู้ดีจัดเลย น้อง ธรรมดาของพี่พี่มียานทิพย์ คราวที่แล้วนะเพิ่งไอ้คลิปที่แล้วเออขอพูดนะครับคลิปที่แล้วโคตรเขินแหละคือแบบ ผมไปแบบว่ากะจะมาลงแรงนะครับอัดคลิปนะแล้วคือกูกดผิดฮะมันไม่ใช่แรงนะครับไอ้ที่ผมเล่นอ่ะมันเป็นแบบ โหมดธรรมดา แบบเป็น normal match นะ เขินเลยครับผม สวยแบบ เอาว่า ก็เลยแบบเดี๋ยวคราวหน้าผมจะอ่าเล่นเป็นอะไรนะแรงแรงให้ดูนะผมขออภัยนะ คือแบบกูเขินเลยฮะ มันไม่ใช่โหมดแรงนะครับ แค่มัน เอ้า อุ้ยไม่ได้เฉยตัวเมื่อกี้ โอ้สิบสองศูนย์ธรรมดาน้องๆไม่ต้องตกใจนะก็แบบว่าแบบ พี่ก็ปกติก็ยิงอย่างนี้อยู่แล้วนะครับธรรมดา เดี๋ยวเอ้ยขออยู่ฝั่งน้ำเงิน อยากเล่นมานานแล้วฝั่งเนี้ย มาโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในฝั่งน้ำเงินเลยแล้วกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนห้องนะครับพอดีไอ้ห้องเมื่อกี้มันไม่กดนะเลยตัดมาห้องนี้แทนเลยแล้วกันนะครับ แม่งรอโคตรนานอ่ะแบบมันไม่กดนะผม <laughs> ผมเลยเปลี่ยนห้องเลยนะ ดึกแล้วไม่ค่อยมีคนเล่นหาห้องยากมาก โอเคนะครับ บอกเลยว่างานนี้มีศพอะ มุมเกียนในตำนานครับผมมุมนี้ คือแบบถ้าเราขยับนั่งๆลงๆนะมันจะแบบว่าไม่เห็นเรานะครับผม ก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ แตกหนึ่งครับผมแตกสองอะ อะไรวะ โอ้โหแตกสามยังรวดเร็วครับผม เฮ้ยอุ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 ้ยโดนเชี่ยอะไรวะ งงเลย อือหือ อยู่มาเยือนไม่สะเทือนได้ไง เกมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับน้องๆเมื่อพี่เข้าฝั่งนี้แล้วนะครับตอนเล่นนี่โดนนำสองศูนย์เลยนะ ธรรมดาคนโหดมาช่วยก็ เกมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผม โอ้ เวงเพื่อน เฮ้ยหยุดเคก็โดดออกไปยิงเลยเว้ย ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำอะไรแบบ เป็นบาร์ได้ป่ะได้ จังหวะออกมานี่เราจะเสียเปรียบนะตรงมุมเมื่อกี้นะ ไอ้เชี่ยผมเริ่มเสียงแหบๆแล้ว โอ้โหเย็ดเจ๊ยังกับล็อกหัว แบบว่าเออ ผมก็ไม่มั่นไม่แน่ใจว่ากูยิงโดนได้ไงนะครับผม สัตว์รัสเซีย
Okay, let's go.
อะไรวะสามวินแล้วเหรออยากหาห้องเล่นแบบเก้าวินมากแหละแต่แม่งไม่มีนะผม เชี่ยแม่งจบอย่างไวเฮ้ยห้องกลางเพื่อน เดี๋ยววิ่งพรวดพลาดออกมานี่ ลำบากอีก อือหือ เน้นๆคุณภาพไม่ต้อง สับไปหนึ่งที เฮ้ยโอ้โหเอาว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเออ ก็ <laughs> ยัง <laughs> ไอ้เหี้ยแบบ ช็อตตกใจแล้วผมไอ้สะบัดมีดไปโดน <laughs> หัวให้ช็อตพอดีเป๊ะเลย ไอ้เหี้ยเล่นสองตายยังไม่ตายเลยเอาเรื่องวะ คือแบบแม่งยังตายผมยังตายศูนย์อยู่เลย อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วหนึ่งตัวครับผม ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงครับ ระเบิด มันไปทางขวาละเห็นอยู่ ก็มาดีครับผม เอาระเบิดไป เหลือสามตัวเชี่ยโคตรเร็วอะ ว่าคลิปนี้แม่งไม่ถึงสามนาทีแล้วมั้งเนี่ย ผมจะต้องไม่ตายฮะ ขอแบบตายศูนย์ล่อๆเลยได้ปะ เออเพื่อน ตายศูนย์เว้ยโอ้โหสิบศูนย์ คือแบบมาเล่นนี่ไม่รู้จักคำว่าตายอ่ะ <laughs> ตายคืออะไรครับผมผมไม่รู้จักนะ เอาเรื่องจริงๆเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
All right,
โอเคครับผมอันนี้เราตัดภาพมาที่อันนี้ผมเล่นเป็นแบบว่า คือใช้ปืนกลได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องเป็นสไนอย่างเดียวนะครับก็จะมาดูความยากที่เพิ่มขึ้นนะฮะ อุ้ยอืมไหวละ เออ อืมเหลือสิบหก ห้ามตายไว้ห้ามตาย เพราะเราเป็น มือสไนแบบว่าไม่รู้จักตายนะฮะ จะดูแล้วก็ไม่น่ารอดเลยเลือดเหลือเท่านี้ ผมจะเล่นแบบว่า survival นะครับผม <laughs> survival คืออะไรวะเอาตัวรอดใช่ไหมห้ามตายครับผม
Bomb has been planted.
สวยเพื่อนโอเคฮะวางระเบิดเรียบร้อยครับวาง เอครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหล่อยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียกูแล้วสัตว์ไปดิเพื่อน อืมคือมึงไม่ตั้งใจเล่นกันอะ โอ้ย เออ เอาว่าเอาว่าห้ามตายห้ามตายไว้ <laughs> วันนี้เป้าครับผมเราจะ no no death อะ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะ คือเล่นเป็นปืนกลนี่แม่งโคตรตื่นเต้นเลยใช่ ที่มันแบบวิ่งยิงวิ่งยิงแบบเดินไม่ได้ครับ ค่าตายสูง ไปช่วยเพื่อนดีกว่า support เพื่อน นั่นทนายต้องเป็นสาย support แล้ว carry carry ครับผม <laughs> เอ้ยสวยเว้ย เฮ้ยเหี้ยหน้าใช่ปะ สวย แม่งโหดจังวะ ยิงแล้วเพื่อน โอเคไม่ต้องทำอะไรเลยครับวันนี้ snipe สาย support ครับผม ตัวท้ายครับ เชื่อมาหลัง A ปะ หลัง A จริงๆด้วย ถ้านั่งรอน่าจะได้คิวนี้
Okay, let's go.
<coughs> ไปอยู่มุมไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสวย คือทีมผมแบบแต่ละคนแม่งโหดสัตว์อะ มา น้องๆตันนี่เดี๋ยวพี่ เดินเกมเองอะ เชี่ยโคตรตื่นเต้นเลยสัตว์เบื่อตายวะ
Double kill.
อืมรับมากูแตกครับ L เพื่อน L เฮ้ย พูดไปเหมือนเพื่อนจะได้ยินนะผม <laughs> ไอ้ยังไม่มีระบบเปิดใหม่นะ PB พูดไปงั้นแหละให้เป็นอรรถรสเกมครับผม
Has been planted.
อยู่ L ตัวหนึ่ง มันจะอ้อมยาววะ
Red
โอ้โห สุดยอดจริงๆอะ ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงครับผมโอ้ยไปนอนดีกว่า <laughs> ไม่ตายเลยวันนี้โอ้โหลั่นจริงฮะบอกไม่ถูก คือแบบ สุดในรุ่นนะผม <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ แบบว่าจะหาอะไรเกรียนๆมาทำให้ดูอีกเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขออภัยคลิปที่แล้วนะฮะคือแบบ ผมตั้งใจจะลงแรงนะแต่คือแบบ <laughs> ด้วยความที่แบบไม่เคยเล่นนะไม่รู้เรื่องแล้วกดผิดนะผม <laughs> เขินเลยเดี๋ยวไว้คราวหน้าอาจจะลงแรงให้ดูนะครับเอาแบบแรงจริงๆแหละก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ